เพื่อนๆ มื้อนี้แม่เจนจะมาทำตำป่นเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดขอน <coughs> เกิดจากธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพิ่นจะเกิดจากธรรมชาติโดยเห็ดที่ที่เพิ่นจะเป็นแข็งๆเพื่อนๆ เนี่ยแม่เจนก็เอามาสับให้ละเอียดค่ะ เครื่องปรุงก็มี มีมีปลาแล้วก็มีหอมสะระแหน่มีหอมผักเลื่อยหอมบัวแล้วแต่มักใส่ค่ะเพื่อนๆก็เครื่องปรุงก็มีนี่แหละจ้ะผงนัวของนัวๆขาดบ่ได้เพื่อนๆข้าวคั่วใส่นำค่ะเพื่อนๆกับผงชูรสพริกผงค่ะพริกผงใส่ไปนำกับน้ำปลานำเด้อค่ะเพื่อนๆแม่เจนก็ตำตำงานี่ตำงากับพริกใส่กันเลยล่ะเพื่อนๆงางากับพริกใส่กันเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่างาเพิ่นจะได้หอมใส่กับพริกเนาะเดี๋ยวแม่เจนตำจะเอาให้เชื่อมส้มอีกครั้งหนึ่งเด้อเพื่อนๆนี่ก็เป็นปลาใส่กับงาใส่กับพริกค่ะก็ตำตำให้เพิ่นเข้ากันค่ะ เพื่อตำให้เพิ่นเข้ากันแล้วก็ค่อยเอาเห็ดลงใส่เพื่อนๆตำเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแม่เจนก็จะเอาเห็ดใส่เห็ดที่เตรียมไว้น่ะจ้ะเพื่อนๆใส่ลงไปล้างก่อนใส่ลงไปแล้วก็ตำให้เพิ่นเข้ากันกับเนื้อปลากับเนื้อเนื้องาแล้วก็กับพริกค่ะตำให้เข้ากันแล้วจะค่อยเอาหอมใส่เยอะเยอะหลายบ่ต้องตำค่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆแต่แม่เจนก็จะได้ปรุงค่ะเพื่อนๆปรุงรสค่ะผงของนัวๆก็ใส่ข้าวคั่วนำค่ะเพื่อนๆใส่ข้าวคั่วลงไปนำแล้วแต่มักใส่น้อยใส่หลายผงนัวใส่ลงไปนำกะน้ำปลาแหน่ค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปหอมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเพื่อนๆเดี๋ยวจะรอเสิร์ฟเพื่อนๆเดี๋ยวจะรอเสิร์ฟเดี๋ยวแม่เจนก็ตำให้เพิ่นเข้ากันแต่แม่เจนก็จะเสิร์ฟรอเสิร์ฟเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เจนจะให้เบิ่งหน้าตาเผ็ดเห็ดบดแล้วค่ะเพื่อนๆเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดขอนจากธรรมชาติค่ะเพื่อนๆหน้าตาเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆมีผักแกล้มค่ะกว่าจะได้กินก็ขั้นตอนเยอะค่ะเพื่อนๆต้องเอาไปต้มต้มแล้วก็ต้องเอาตัวแข็งๆเพิ่นออกแล้วก็เอาไปอ่าเฮ็ดให้หรือว่าไปตำให้ละเอียดเป็นเนื้อละเอียดแล้วก็ไปต้มอีกเทื่อหนึ่งต้มแล้วก็เอามาตำหรือว่าเอามาเฮ็ดใส่พริกใส่ผงใส่ของนัวๆใส่หอมนี่แหละจ้ะเพื่อนๆทางบ้านแม่เจนชอบกินค่ะแต่อาหารบ้านๆเป็นอาหารบ้านๆเพิ่นได้มาจากเป็นอยู่ในอยู่ในป่าค่ะเพื่อนๆอยู่ในป่าแซ่บค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวอร่อยเพื่อนๆตัวนี้แม่เจนซิมเบิ่ง เห็ดกระด้างป่นใส่ปลา ใส่งา ใส่งาเพื่อนๆใส่งาใส่ข้าวคั่ว ขผงน้ำปลา แล้วก็ ปลานัว ปลาละละนี่ล่ะกับผักกินกับหยังก็อร่อยค่ะเพื่อนๆแซ่บ <laughs> เรียกมือเลยอาหารบ้านๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะสไตล์ง่ายๆแบบบ้านๆแม่เจนนะจ๊ะเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อเพื่อนๆ อร่อยอร่อย